I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เหมาะกับทีมจอห์นบานชี้แข้งที่ลิเวอร์พูลควรซื้อมาร่วมทีมซะ เข้ากับสไตล์หงแดงจอห์นบานนะครับอดีตยอดปีกของลิเวอร์พูลระบุในช่วงสัปดาห์นี้นักเตะที่หงแดงลิเวอร์พูลควรดึงตัวมาร่วมทัพนั่นก็คืออิฟบิซูมาโดยมาว่าเขาจะเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลแบบสุดๆจอห์นบานนะครับปีกตำนานของลิเวอร์พูลสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าอิฟบิซูมามิดฟิลด์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคือนักเตะที่หงแดงควรจะดึงตัวมาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับมีผลงานที่ดรอปลงไปจากหลายฤดูกาลที่ผ่านมาจนทำให้มีการตั้งประเด็นนะครับว่าพวกเขาอาจจำเป็นจะต้องการปรับปรุงขุมกำลังเพื่อที่จะได้กลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง หลังจากโดนถามว่าลิเวอร์พูลควรที่จะดึงใครมาร่วมทีมแล้วนั้นจอห์นบาร์นก็ตอบว่าลิเวอร์พูลควรเลือกที่จะไปซื้อตัวอิฟบิซูมามาจากไบรตันในแง่ของสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการแล้วนั้น บิซูมาคือนักเตะที่ประเภทเข้ากับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลได้เลยครับ บาร์เซโลนาไม่เห็นค่าลุยส์ ซัวเรสปลื้มแอตเลติโกมาดริดให้โอกาสจนพาทีมใส่แชมป์ ขอบคุณตราหมีลุยส์ ซัวเรสนะครับยอดหัวหอกของแอตเลติโกมาดริดระบุตื้นตันสุดๆที่สโมสรเชื่อมั่นในฝีเท้าหลังจากที่ช่วยทัพตราหมีผงาดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในซีซั่นนี้ได้สำเร็จพร้อมระบายความในใจถึงต้นสังกัดเก่าอย่างบาร์เซโลนาลุยส์ ซัวเรสกองหน้าคนเก่งของแอตเลติโกมาดริดเปิดเผยว่าตนรู้สึกซาบซึ้งใจนะครับที่ต้นสังกัดมากๆที่ยังคงเชื่อมั่นในฝีเท้าหลังจากที่กดประตูสำคัญช่วยทัพตาหมีบุกไปเอาชนะเรอัลบายาโดลิดได้สองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมสุดท้ายของซีซั่นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ การลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ต้องวัดกันจนถึงในนัดสุดท้ายของฤดูกาลระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดโดยที่ตาหมีขอแค่เก็บชัยชนะให้ได้ก็จะคว้าแชมป์ในทันทีโดยที่ไม่ต้องไปดูผลงานของราชันชุดขาวที่เปิดบ้านดวลกับบียาร์เรอัล อย่างไรก็ตามบาเยโดลิดทำแสบด้วยการได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบแปด จากออสการ์ปลาโน กระนั้นในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด แอตเลติโกมาดริดก็ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในสำเร็จจากการยิงของอังเคิลกอริอา และในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ลุยส์ ซัวเรสหลุดเข้าไปยิงให้ตราหมีพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง และก็ถือเป็นประตูชัยที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมาครอบครองเป็นสมัยที่ สิบเอ็ด ถึงแม้อีกสนามราชันชุดขาวก็พลิกคว้าชัยชนะเหนือเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ลุยส์ ซัวเรสที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเดิมทีเจ้าตัวก็มีความตั้งใจที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูต่อไปแต่โรนัลด์ คูมันกุนซือบาร์ซ่าเลือกที่จะไม่เก็บเขาไว้ บาร์ซ่าไม่เห็นคุณค่าในตัวผม พวกเขาประเมินค่าของผมต่ำเกินไป หลังจากนั้นแอตเลติโกมาดริดก็เปิดประตูต้อนรับผม และให้โอกาสผม ซึ่งผมรู้สึกซาบซึ้งใจกับสโมสรแห่งนี้มากๆ ที่เชื่อมั่นในตัวผม อดีตหัวหอกลิเวอร์พูลในวัย สามสิบเจ็ด ปีกล่าวทั้งน้ำตา และยังปล่อยโฮแบบไม่อายใคร ระหว่างเปิดกล้องโทรศัพท์มือถือคุยกับคนในครอบครัว สำหรับฤดูกาลนี้หลุยส์ ซัวเรสกระทุ้งไป ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัดนะครับ โอ้โห ก็โรนัลด์ คูมันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อีกไหมนะครับ เพราะเป็นคนขายหลุยส์ ซัวเรสลงมานะฮะ และฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ได้คุมทีมบาร์ซ่าต่อนะครับ เพราะว่าผลงานของบาร์ซ่านั้นห่วยแตกมากๆนะฮะ น้องแนทคุมหลัง สามเทพ แดนหน้า สองไลน์อัพลิเวอร์พูลรับพาเลซ ไลน์อัพหงแดงนัดปิดลีก การการ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลในเกมรับมือกับคริสตัลพาเลซในนัดปิดซีซั่นในศึกพรีเมียร์ลีกที่ต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้เท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงแดงเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลในวันอาทิตย์นี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ สี่ทุ่ม โดยต้องพยายามนะครับเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในเวลานี้หงแดงนะครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนโดยมี หกสิบหก คะแนนจาก สามสิบเจ็ด นัด เท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ที่มีผลตามประตูที่เสียที่ดีกว่าถึง สี่ ลูก แถมนัดสุดท้ายสุนัขจิ้งจอกต้องเจองานหนักในการรับมือ ท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วย ขณะที่เชลซีนะครับอยู่ที่ สาม มี หกสิบเจ็ด คะแนน และจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าในเกมปิดซีซั่น เรามาคาดการณ์นะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดการณ์ของหงแดงลิเวอร์พูลที่จะลงเจอกับคริสตัลพาเลซของปู่รอย รอยฮอดจ์สัน ที่จะเป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่กองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนาธานฟิลิป ลิสวิลเลียม แอนดรูโรเบร์ตสัน เจอร์เกนคล็อปนะครับคงจะยึดแนวรับแผงแบ็กโฟร์จากชุดเดิมที่ชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวสต์บรอมวิช และเบอร์ลี่ หลังกำลังเล่นร่วมกันและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นจะเป็นอลิซงเบเกอร์ยืนเฝ้าเสาโดยมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนรับบทแบ็คขวา ขณะที่แอนดรูโรเบร์ตสันประจำการทางฝั่งซ้าย ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กใช้นัทฟิลิป จับคู่กับลิสวิลเลียมนะครับ โดยนัดที่ชนะเบอร์ลี่นั้นขึ้นไปโหม่งประตูชัยได้ด้วยนะครับ ยืนคู่กับลิสวิลเลียมต่อไปนะครับ ส่วนกองกลางนะฮะฟาเบนโย จอร์จินโย วานิดุม ลาติโกอาคันโตราฟาเบนโยจะเป็นกองกลางตัวรับคอยปัดเป่าภาระให้กับแนวรับ ขณะที่ติโกโก้จะ ยืนคอยปั้นเกม หลังสองเกมที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มจ่ายบอลสวยๆหลายครั้งเลยนะฮะ ส่วนจอร์จินโย วานิดุมก็น่าจะได้ทำหน้าที่ต่อไป และอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ในถิ่นแอนฟิลด์หลังเป็นที่คาดการณ์ว่าเจ้าตัวน่าจะย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ ส่วนกองหน้าเป็นโมเมดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่ดิโกโจตานะครับปีกทีมชาติโปรตุเกสบาดเจ็บ ทำให้สามประสานในแดนหน้าน่าจะเป็นโมซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่เหมือนนัดที่ชนะเบอร์ลี่นะครับ แฟนๆก็ห้ามพลาดด้วยในการนะครับวันนี้นะสี่ทุ่ม เรามาพบกับการเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลกันนะครับกับแอดมินเมงนะฮะ ลิเวอร์พูลเตรียมรุกหนักหลังสื่ออิตาเลียนฟันธงคูลิบาลีย้ายหนีนาโปลีแน่ สื่อดังจากอิตาลีนะครับชื่อว่าคาลิดูคูลิบาลีกองหลังของสโมสรนาโปลีเตรียมที่จะอำลาทีมหลังจบการนี้โดยลิเวอร์พูลทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลนะครับตกเป็นข่าวการย้ายทีมมาโดยตลอดทั้งฤดูกาลโดยมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ให้ความสนใจรวมทั้งทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ติดตามนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับโดยหงส์แดงกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เพื่อเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับหลังจากที่พวกเขาประสบปัญหากองหลังตัวหลักได้รับบาดเจ็บเกือบทั้งซีซั่นส่งผลให้ไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้ในปีนี้โดยพวกเขากำลังตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายรายรวมทั้งสตาร์ดังในวัย ยี่สิบเก้า ปีของทีมอาซูรานาโปลีด้วย ล่าสุดนะครับวินเซนโซโมราปีตาโนผู้สื่อข่าวจากสื่อดังนะฮะในแดนมักกะโรนีก็ได้พูดถึงความเป็นไปได้ที่คาลิดูคลิบาลีจะย้ายออกจากถิ่นซานเปาโลหลังจบฤดูกาลนี้โดยให้สัมภาษณ์กับทางกัตชูเมกาโตไว้ว่าผมเชื่อว่านี่เป็นปีที่ดีสำหรับคูลิบาลีที่จะย้ายทีมและลิเวอร์พูลจะลุยเข้าใส่อย่างหนักในเวลานี้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่คูลิบาลีจะสามารถย้ายออกจากนาโปลีได้นักข่าวชื่อดังกล่าวถึงดาวเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ